5 ราศีที่มีเกณฑ์รีเทิร์น กับ รักที่ไม่เคยลืมเลือน ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดั่งตาเห็น และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า หนูโชคดี ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิด วาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ใครอยากเรียนโหรกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณได้จริง อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาให้แก่คุณ ปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่า5 ราศีไหนที่มีเกณฑ์ ได้รีเทิร์นกับความรักที่ไม่เคยลืมเลือน และขอคำแนะนำคำตักเตือน ของปู่ด้วย ราศีธนู ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมีน ราศีกุม ขอเสียงคนที่เกิดทั้ง5ราศีนี้ พร้อมพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า หนูโชคดี ปู่บอกว่าพื้นดวงคุณเป็นคนใจอ่อน ทำอะไร เห็นใครลำบาก เห็นใครทุกข์ร้อน ทุกข์ใจไม่ได้ ชอบยื่นมือไปช่วยเหลือเขา ในบางครั้ง ช่วยเหลือตนจนตัวเองลำบาก เอ็นดูเขา เอ็นเราขาด ต้องระมัดระวังให้ดี คน อาจจะหลอก อาจจะมากรอกมาโกงอะไรต่างๆเราได้ เพราะความใจอ่อนของเรานะครับ ขอให้เราเข้มแข็ง ขอให้เราเป็นตัวของตัวเอง ขอให้เราเอ็นดูตัวเองเราบ้างนะฮะ ใบที่2นะครับ ตอนนี้จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดนะครับ กับผู้หญิงในบ้านนะครับ โดยเฉพาะคุณแม่นะครับ จะมีความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะครับ อาจจะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะครับ หลังจากที่แต่ก่อนนี้นะครับ อาจจะ ต่างคนต่าง อยู่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างพูดนะครับ อันนี้จะมีเวลาให้กับกันแก่กันมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเมตตาผู้คนเมตตาใจดีนะครับ ก็ระวังนะครับ ใจดีมากบางครั้งเนี่ย คนอื่นก็จะเอาเปรียบเราได้ ต่อมานะครับหลายคนนะครับมีเกณฑ์ที่ได้ไปต่างประเทศนะครับมีความสำเร็จนะครับหลายคนก็จะได้เรียนต่อนะครับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับแล้วมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับในกิจการงานต่างๆรวมถึงความรักด้วย ต่อมานะครับตัวคุณเองมีความเข้มแข็งนะครับมี ดวงดีนะครับตอนนี้นะครับก็แนะนำว่าครับบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านจะประทานพรสิ่งดีๆแล้วก็ท่านปกปักรักษาคอยคุ้มครองดูแลเราอยู่นะครับปู่เวสสุวรรณเลยนะครับ ต่อมานะครับก็ทำอะไรนะครับให้ทำพอเหมาะพอดีนะครับอย่าทำอะไรที่หักโหมอย่าทำอะไรที่เกินตัวนะครับเพราะว่าเวลาทำอะไรที่เกินตัวแล้วหนึ่งเนี่ยทรัพยากรที่มีเนี่ยมัน ก็มีอยู่จำกัดนะครับแต่เราไปทุ่มเทในบางอย่างคุ้มไม่คุ้มอะไรต่างๆเนี่ยนะครับบางทีไม่คุ้มเหนื่อยนะครับแต่เราก็ไปทำทำทำอยู่นั่นสุขภาพก็จะเสียเงินก็จะเสียเพราะฉะนั้นนะให้เราทำทีละเล็กทีละน้อยนะครับค่อยๆทำไปนะครับอย่าไปทำอะไรที่เกินเหตุเกินตัวนะครับมันจะมีปัญหาได้ในอนาคต แบบนี้นะครับเป็น คำแนะนำนะครับ ของปู่นะครับ ใครที่อยากปลดล็อก ชะตานะครับ อย่างตรงจุดนะครับกดจิ้มเข้าไปนะครับเช็คดวงชะตาอาจารย์กับอาจารย์แบบเจาะลึกนะครับอาจารย์มีโปรตอนนี้599นะครับเรามาไขดวงชะตานะครับแก้ดวงชะตาต่างๆแล้วก็การเสริมนะครับการป้องกันนะครับฐานดวงชะตาเติมวาสนาส่งผลต่างๆนะครับ เจอกันนะครับกดจิ้มเข้าไปนะครับ เรื่องบังเอิญไม่มีจริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณได้จริง